สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะมาฝึกทำโปรยทาน ซื้อริบบิ้นมาใหม่พี่น้อง ม้วนใหญ่ สีสวยมาก จะมาทำโปรยทานลูกส้ม ความยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรเด้อพี่น้อง ความยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร สี่เส้น ลองเบิ่งก่อนว่ามันจะสวยบ่ฝึกเด้อพี่น้องนี่ฝึกเด้อเวลาว่าง ครบสี่เส้น แล้วก็พับครึ่งนะพี่น้อง พับครึ่ง ที่เพิ่นว่าขึ้นฐานสี่เนาะพี่น้อง ฐานสี่ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่ง มีเส้นที่สองนะพี่น้อง สอดทับเข้าไป เส้นที่สาม แล้วก็เส้นที่สี่ สอดเข้าไปนะพี่น้อง แล้วก็เอาเส้นที่สองสอดเข้ามา ก็จะขึ้นเป็นสี่มุมนะพี่น้องนะ ที่เพิ่นเอิ้นว่าฐานสี่ นี่ นี่คือฐานสี่ นี่ก็คือฐานแปดที่เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เริ่มจากเส้นทางใดก่อนก็ได้ พับไปแบบนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่สอดเข้าเนาะพี่น้อง สอดเข้า นี่เพิ่นว่าฐานแปด มันก็ทั้งหมดก็จะเป็นแปดเส้นนะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเส้น แปดเส้นแล้วๆเนาะ เดี๋ยวได้พัดลม แปดเส้นแล้วๆเราก็จับเส้นใดก่อนก็ได้ หนึ่งเส้น เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ทับ เส้นที่สอง จะเป็นจั่งซี้นะพี่น้อง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม เส้นที่หนึ่งที่จับขึ้นเส้นที่หนึ่งเอาลงช่องตรงนี้นะพี่น้อง แล้วก็เส้นที่ห้าขึ้นมา เส้นที่สองลงไป เส้นที่หกขึ้นมา เส้นที่สามลงไป เส้นที่เจ็ดขึ้นมา เส้นที่สี่ลงไป เส้นที่แปดขึ้นมา มันก็จะเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง เราก็จะลงช่องนี้ ช่องนี้เห็นไหม พอลงแบบนี้แล้ว แล้วก็ เส้นที่ หก สอดลงไปตรงนี้นะพี่น้องเนาะ เส้นที่เจ็ดสอดลงไปช่องเดียวกัน แต่ว่าไปออกอีกช่องหนึ่ง เส้นที่แปด ก็ลงช่องเดียวกัน แต่ไปไปออกอีกคนละช่อง มันก็จะเป็นจั่งซี้ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ดึงนิดเดียว ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะพี่น้อง แล้วก็พลิกขึ้นมา จับเส้นใดก่อนก็ได้ นับไป จับเส้นนี้นับไปอีกสามเส้น หนึ่ง สอง สาม ก็ไปลง เส้นที่สองก็ลงช่องถัดไป เส้นที่สามก็ลงช่องถัดไป เส้นที่สี่ ถัดไป เส้นไปแบบเรื่อยๆพี่น้อง พอเส้นที่ห้าก็มาลงช่องนี้เนาะ อันนี้มันก็จะเหลืออีกสามเส้น เส้นที่หก สอดเข้าไปได้บัดนี้พี่น้อง สอดเข้าไป เส้นที่เจ็ด ก็สอดเข้าไป เส้นสุดท้าย เส้นที่แปดก็สอดเข้าไป มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่หม้องใส่เหรียญ เหรียญเราสิใส่ตอนนี้ก็ได้หรือเราสิใส่ตอนสุดท้าย เราเสร็จเสร็จแล้วจั่งสอดใส่ก็ได้ แต่ว่าสาวแหล่ใส่ตอนนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงแล้วบัดนี้พี่น้อง ดึง ดึงให้มันกระชับ ให้มันเข้ารูป พอได้แบบนี้แล้ว เราก็สอด สอดตามช่องมันนะพี่น้อง มันก็สิไปโผล่อีกช่องของมัน ดึงให้มันกระชับ วันนี้ก็สอดรอบสุดท้ายสอดเก็บพี่น้อง สอดคือจั่งว่าหันละสอดตามช่องมันเข้าไป สอดเข้าไป ก็จะได้ลักษณะแบบนี้พี่น้อง รูปส้มสวยๆ แล้วก็จะมาตัดส่วนที่มันเกินออกมาเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เพิ่งหัดเฮ็ดเด้นี่พี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายส้ม โปรยทานลูกส้ม เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ใบใส่ก้าน จะสวย สวยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวแหล่พาเลาะในเด้อพี่น้อง ว่างๆนั่งเฮ็ดโปรยทาน สวยบ่พี่น้อง ฝากคอมเมนต์หน่อยเด้อ เพิ่งหัดเฮ็ดคลิปหัดเฮ็ดช่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องมื้อนี้สาวแหล่ขอลาไปก่อน